วัสดีครับ พบกับช่องติวสอบในช่องของ Top 1 Channel ในช่องของ YouTube แล้วก็ Facebook Top 1 ติวสอบนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะต่อกันในเรื่องของความรู้เบื้องต้นด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองการบริหารการแผ่นดินครับ เป็นคลิปที่ 5 ก็ยังอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจ เราต่อในแนวข้อสอบของ Top 1 ในข้อ 33 ที่ทิ้งไว้ในคลิปที่ 4 ครับ เราจะต่อในเรื่องของมาตรการ QE มาตรการผ่อนคลายปริมาณทางการเงิน หรือที่เรียกว่า QE นะครับ ได้แก่ข้อใดไม่ถูก 1. เป็นการ ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายครับ นี่ก็ถูกครับ ถือว่าเป็น อีกมาตรการหนึ่งของมาตรการ QE ก็ใช้ในเรื่องของลดนโยบายดอกเบี้ยนั่นก็คือเป็น มาตรการ ทางการเงินอย่างหนึ่งนะครับ 2. ธนาคารกลางพิมพ์ธนบัตรและอาจเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ นี่ก็เป็นมาตรการ QE เช่นกันครับ ธนาคารกลางพิมพ์ธนบัตรและอาจเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจก็อย่างเช่นทางอเมริกา ญี่ปุ่นนะครับ พอพิมพ์ธนบัตรออกมาแล้วเนี่ยธนาคารกลางเขาก็จะเข้าซื้อสินทรัพย์พวกตราสารทางการเงินต่างๆครับทั้งของรัฐและของเอกชน นี่ก็ถูกครับ การโอนเงินให้กับประชาชนผ่านบัญชีเงินฝาก เช่นมาตรการชิมช็อปใช้อันนี้ก็ใช่ครับ ถือว่าเป็นมาตรการ QE อย่างหนึ่ง ก็มาตรการ QE มันก็เป็นมาตรการที่ออกมาเพื่อผ่อนคลาย ปริมาณทางการเงินเพื่อกระตุ้นให้เศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับ ให้กลับมาฟื้นฟูและก็รุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรการเป็นนโยบายที่ เอาออกมาใช้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ 4. การปล่อยกู้โดยตรงจากรัฐบาล ผ่านธนาคารกลางในโครงการที่จะเป็นประโยชน์ในอนาคต เช่นโครงการ ในโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภคครับ การปล่อยเงินกู้จากรัฐบาลผ่านธนาคาร เฉพาะต่างๆนะครับ เช่นธนาคาร SME ธนาคารเพื่อการส่งออกครับ นี่ก็ถือว่าเป็นมาตรการ QE ที่ทางภาครัฐ เอาออกมาใช้ในยามสถานการณ์ที่เศรษฐกิจ ไม่ปกติ ครับ ทุกข้อเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างของมาตรการ QE 34 ข้อใดไม่ใช่ผลกระทบของมาตรการ QE ไม่ใช่ผลกระทบนะครับ มาตรการ QE พอออกมาแล้วปุ๊บแน่นอนครับ ก็ต้องหวังผลกระทบ คำถามเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ 1 อัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น นี่ถูกครับ เพื่อให้ปริมาณเงินมีมากขึ้น ก็จะทำให้อัตราเงินเฟ้อมากขึ้น ราคาสินค้าแน่นอนครับก็จะต้องสูงขึ้นตามด้วยนะครับ ข้อ 1 ถูก 2 หนี้สาธารณะอยู่ในระดับสูงใช่ครับ ถ้ามีมาตรการ QE ออกมา รัฐบาลก็จะต้อง ถือว่ารัฐบาลเนี่ย จะ มีการกู้เงินมากเพิ่มขึ้นนะครับทำให้หนี้สาธารณะอยู่ในระดับสูง อย่างประเทศไทยปัจจุบันนี้หนี้สาธารณะก็ปาเข้าไป 54-55% แล้วนะครับต่อ GDP ซึ่งเพดานสูงสุดเขาไม่ให้เกิน 60% ของ GDP เพดานในการกู้ อยู่ในระดับที่ ยอมรับได้นะครับ60%เนี่ยก็ต้องมี2ทางคือ 1 ไม่ต้องกู้มาก 2 หากกู้มากจะต้องเพิ่ม GDP ครับถ้า GDP สูงขึ้นเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลง หลายประเทศนะครับ หนี้สาธารณะสูงเป็นถึง 100-200% ก็มี ครับอย่างญี่ปุ่นเนี่ย 200% ของ GDP แต่ถามว่าหนี้สาธารณะที่เขาก่อขึ้นนั้นเป็นหนี้ที่เขาสามารถที่จะ ชดใช้คืนได้ครับเพราะว่าเศรษฐกิจของเขาเติบโตเป็นอย่างมาก ทำให้การเป็นหนี้ของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นการสร้างภาระ ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นครับ 3 ค่าเงินบาทแข็ง ค่า ถ้าปริมาณเงินมากขึ้นครับเงินเฟ้อมากขึ้นจะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนตัวครับอันนี้ไม่ถูกข้อ3นี้ไม่ถูก ค่าเงินบาทมันจะอ่อนตัวครับ 4 สินค้าราคาสูงถูกครับเงินเฟ้อดอกเบี้ยสูงสินค้าราคาสูง 5 ค่าเงินลดลงครับถูกครับ เงินมันมีมากค่าเงินก็ลดลงครับสินค้าก็ราคาสูงขึ้นต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อสินค้าครับ35ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีมีเป้าหมายคนไทยมีรายได้ต่อหัว GDP per capita เท่าไหร่ ข้อ 1 ครับเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับจะให้ประชาชนคนไทยมีรายได้ต่อหัว มากกว่า 15,000 ครับดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะ 15,000 ก็ถ้าวัดปัจจุบันนี้ประมาณ30 บาทก็เอา30คูณก็ประมาณ 450,000 บาท นะ ต่อคนต่อปีนั่นแหละครับ ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าดอลลาร์อยู่เลยนะครับก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทต่อคนต่อปีคือรายได้ต่อหัวประชากรไทย ประมาณการ GDP ของไทยในปี 64 อยู่ที่ประมาณ 15.6 ล้านบาท ประชากรไทยอยู่ที่ 72 ล้านคนแล้วก็เอาไปหารดูแล้วกันครับ ก็เอา 72 ล้านหาร 15 ล้านเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ตกต่อหัวก็ประมาณเท่านั้น ถ้าในอนาคตเราต้องการที่จะเพิ่มค่าหัวให้ประชาชนคนไทยมีค่าหัวมากขึ้นก็ต้องเพิ่ม GDP ครับต้องเพิ่มอัตราการเติบโตให้เติบโตให้ได้ อย่างน้อยนะครับ 3.5% ต่อปีแต่ปัจจุบันก็เห็นอยู่ว่าเราเจอสถานการณ์โควิดระบาดทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจของเราครับติดลบไป 6.1 ก็ถือว่าเป้าหมายที่ ตั้งไว้นะครับในยุทธศาสตร์ชาตินั้น อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรืออาจจะต้องมีการเร่ง นะครับให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วมากขึ้นครับ36มูลค่าการส่งออกไปต่างประเทศของไทยมากที่สุดได้แก่ ก็จะเห็นว่าประเทศไทยเรา ในช่วง2ทศวรรษหลังจากการฟื้นตัวจากวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งปี 40 เราได้พึ่งพาการส่งออกถึง60%ครับ พึ่งพา การท่องเที่ยวนะครับถึง10%นะของ GDP ท่องเที่ยวจากต่างประเทศเข้ามาเที่ยวบ้านเราครับดังนั้นนะครับ ถ้าหากเราต้องการจะเพิ่ม GDP ตัวเนี้ย นะครับ ให้มันมากกว่า15ล้านบาท เนี่ยครับต่อปีเนี่ยเราก็ต้องมีการเพิ่มด้านการท่องเที่ยวเพิ่มด้านการส่งออก ครับพัฒนาฟื้นฟูเศรษฐกิจ ในโจทย์ข้อ36เขาเลยเอามาถามว่าถ้าเราจะเพิ่มเรื่องการส่งออก นะครับปัจจุบันนี้ เราได้ส่งออกไปมากที่สุดได้แก่ในภูมิภาคใด ข้อ2ครับอาเซียนครับ ส่งออกไปสูงสุดเลยนะครับของไทยส่งออกไปอาเซียน ถึง25.7%ครับ ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดครับ อเมริกา11%ครับ จีน11%ครับจีนกับอเมริกานี่พอๆกันเลยนะเราส่งออกไปเนี่ย สหภาพยุโรปครับ10.25% สหภาพยุโรปนะครับ ญี่ปุ่น9.3% นะและอื่นๆอีกร้อยละประมาณ30%นี่คือรวมการส่งออกทั้งหมดของเราครับเห็นว่าตลาดใหญ่ของเราก็คือภูมิภาคอาเซียนของเรานี่แหละครับ10ประเทศของเรานี่แหละ37ขนาดเศรษฐกิจGDP เอามาดูดิครับของทั้งโลกได้แก่ข้อใดถูกต้องที่สุดณปี 2561 นะครับ GDP คือฐานเศรษฐกิจทั้งหมดทั้งโลกเลยได้แก่ข้อใด ก็เป็นรายได้ของคนทั้งโลกแหละครับประมาณ 7,000 ล้านคนรวมกันอันเนี้ยครับคือความหมายของมันประชากรโลกของเราเนี่ยนี่มี 7,000 ล้านคน ก็ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ในนี้ครับ 7,000 ล้านคน มูลค่า GDP อยู่ที่ประมาณนะครับ136ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ อยากรู้ก็เอาเงิน30บาทคูณเข้าไปครับออกมาเท่าไหร่ก็ประมาณ 4,000 ล้านล้านบาท เนี่ยครับ GDP ทั้งโลก เป็นรายจ่ายของคนทั้งโลกประมาณ 7,000 ล้านคนก็ถูกต้องครับทั้งรายได้รายจ่ายนะครับวนกันอยู่เนี่ย ถูกทุกข้อนะครับอันนี้คือชี้ให้เห็นว่า GDP โลกเนี่ยมันเกิดจากอะไรและมันมีเท่าไหร่ประมาณนี้ ประมาณปี 2561ครับก็ประมาณ136ล้าน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหรืออยู่ที่ 4,000 ล้านล้านบาท โดยประชากรทั้งโลกของเราเนี่ย 7,000 ล้านคนครับ ข้อ38ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดล่ะครับได้แก่ประเทศอะไร ตอนนี้ประเทศจีนครับ มาดูครับ อธิบายความเศรษฐกิจทั้งโลก ประมาณ 136 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ประชากรทั้งโลก 7,000 ล้านคนอันดับหนึ่งครับประเทศจีนครับ มี GDP ทั้งหมดนะครับร้อยละ 18.6 ของทั้งโลก ซึ่งจีนมีประชากรประมาณ 1,400 ล้านคนครับ โดยดีนะครับ จีนอันดับหนึ่งแล้วนะครับแซงสหรัฐละ ยุโรปครับ สหภาพยุโรปมี GDP ของทั้งโลก นะครับ 16.5 นะครับ 16.5 ส่วน ซึ่งยุโรปมีประชากรประมาณ 350 ล้านคน อันดับ 3 ครับ อเมริกามี GDP ร้อยละ 15 ของ GDP โลกครับ โดยมีประชากรประมาณ 320 ล้านคน 1 2 3 นะครับ อันดับ 4 คืออินเดียครับ GDP ประมาณร้อยละ 7.7 ของ GDP โลก อินเดียมีประชากร 1,300 ล้านคนนะครับ อาเซียนครับ GDP อยู่ในอันดับ 5 นะครับ มี GDP อยู่ที่ร้อยละ 6.3 ของ GDP โลก ประชากรประมาณ 650 ล้านคน และญี่ปุ่นครับ มี GDP ร้อยละ 4 ของ GDP โลก ประชากรญี่ปุ่นมีประมาณ 125 ล้านคน ส่วนพี่ไทยเรานะครับ GDP อยู่ที่ร้อยละ 0.97 หรือประมาณร้อยละ 1 ของ GDP โลกนะ ประชากร นะครับ ประมาณ 70 ล้านคนนะครับ ในปี 64 เรามี GDP อยู่ที่ประมาณ 15 ล้านบาท ที่ประความตรงนี้นะครับ อธิบายตรงนี้เพื่อชี้ให้เห็นว่า ถ้าเราจะดูทิศทางที่มีผลกระทบ กับเศรษฐกิจโลกเราก็ดูที่ประเทศใหญ่ๆแล้วเนี่ยครับ เพราะจะมีผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจโลก อย่างถ้าจีนนะครับได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนครับก็จะกระทบไปใน ภูมิภาคอื่นๆและรวมทั้งโลก แต่ถ้าอย่างไทยเรานะครับมีผลกระทบเกิดขึ้นเนี่ยเรามี GDP เพียงร้อยละ 1ก็อาจจะไม่กระทบไปถึงทั้งโลกนะครับอย่างที่เรา เจอในวิกฤตการต้มยำกุ้งเนี่ยก็จะกระทบไปถึงความเชื่อมั่นในภูมิภาคของอาเซียนของเรานั่นเองนะครับคือกระทบเรื่องของความเชื่อมั่นในการลงทุนนั่นเองนะครับเหมือนกับประเทศเวเนซุเอลาหรือว่าประเทศ ที่มีอัตราเงินเฟ้ออย่างสูงนะครับอย่างประเทศกรีซเนี่ย ที่มีอัตราเงินเฟ้ออย่างสูงนะครับเศรษฐกิจตกต่ำ ก็ไม่ได้กระทบไปทั้งโลกเพราะ GDP ของเขา มันเป็นส่วนน้อยนะครับแต่เมื่อไหร่นะครับ ประเทศจีนนะครับอเมริกายุโรปอินเดียนะหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็ มันก็จะกระทบไปสู่ประเทศอื่นๆในภูมิภาคอื่นๆด้วยครับ มาดูครับตรงนี้ครับ ประเทศจีนเนี่ย ประชากร 1,400 ล้านคนครับแต่ถ้าเป็นอเมริกา นะครับ อเมริกาประชากร 320 นะครับ บวกกับยุโรป 350 ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของจีนเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งของจีนนะครับ GDP ทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะ มากกว่า 30% ของ GDP โลกนั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าการเติบโตของยุโรปกับอเมริกาเนี่ยมันเติบโตอย่างมากแล้ว นะครับการวัดการเติบโตแล้วก็ ชาประชากรของเขา100 คนเนี่ยทุกคนมีงานทำเกือบทุกคนนะครับมีงานทำทั้งหมด แล้วก็ มีคนว่างงานไม่เท่าไหร่นั่นเองนะครับก็คือใช้ทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างเต็มศักยภาพมีการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อต่อยอดให้ GDP มี การเติบโตที่สูงขึ้นด้วยนะครับนั่นคือการเติบโตของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอิ่มตัวแล้ว ตรงนี้นะครับ เมื่อเทียบกับประเทศจีนนะครับ ยังอยู่ที่18%แล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับสามารถ นั่นก็คือจีนยังสามารถพัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจไปได้อีก เป็นอย่างมากนะครับประชากรมากกว่าทั้งยุโรปและอเมริการวมกันเนี่ย2 เท่า แต่ GDP นะครับยังน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะ ของ GDP ทั้งยุโรปอเมริการวมกันนั่นก็หมายความว่า จีนยังจะเจริญเติบโตไปได้อีกครับไปได้อีกมาก นั่นก็คือเป็นที่มาของอเมริกากับยุโรปเนี่ยก็เพ่งเล็งมาที่จีนนะครับ พยายามที่สกัดไม่ให้จีนมีการเติบโตกัดไม่ให้จีน ก้าวมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนั่นเถอะนะครับ ตรงข้ามครับมาดู ทางฝั่งของอินเดียครับอินเดียก็เหมือนกันครับ เติบโตเพียง7.7%ครับอินเดียก็ยังจะสามารถที่จะเติบโตได้อีก ดังนั้นนะครับตลาดใหญ่ของกลุ่มที่จะต้องมีการเข้ามาลงทุนเนี่ยก็คือตลาดทางฝั่งของเอเชียโดยพุ่งเน้นมาที่เนี่ยครับอาเซียนเราเลยนะครับ อาเซียนประชากรนะครับ650 ล้านคน เทียบกับยุโรปกับอเมริการวมกันนะเท่ากับอาเซียน แต่เศรษฐกิจของอาเซียนเพียง6.3% เองครับในส่วนของยุโรปอเมริกาไปถึง มากกว่า30%แล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่า อาเซียนยังสามารถที่จะเติบโตไปได้อีกเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยฐานการผลิตนะครับฐานการลงทุนต่างๆ กลุ่ม ที่จะ กิจการต่างๆครับก็จะเพ่งเล็งมาที่ตลาดเติบโตใหม่ๆนั่นก็คือตลาดในกลุ่มของอาเซียน ในกลุ่มของ อินเดียเนี่ยมากขึ้นครับก็จะเห็นว่าเป็นแรง ดึงดูดแรงผลักดันให้กับ ประเทศยักษ์ใหญ่หลายประเทศนะครับเข้ามาเพ่งเล็งในภูมิภาคอาเซียนของเรามากขึ้นครับโดยเฉพาะอเมริกาครับล่าสุดก็เห็นว่าถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานแล้วนะครับยุทธศาสตร์ต่อไปเขาคงจะเพ่งเล็งมาที่ภูมิรัฐศาสตร์ในทะเลจีนใต้เรามากขึ้นครับ 39ผลกระทบ ของไทยจากสงครามการค้าจีนอเมริกาข้อใดไม่เกี่ยวข้อง มาดูครับ การค้าจีนกับอเมริกาเนี่ย ส่งผลกระทบกับไทยในด้านใดบ้างข้อนี้เขาถามว่าอะไรไม่เกี่ยว 1การย้ายฐานการผลิตมาสู่ภูมิภาคอาเซียนครับแน่นอนครับ ตลาดที่นี่ใหญ่ครับจีนอาเซียนตลาดใหญ่ ฐานอุตสาหกรรมต่างๆแทนที่จะผลิต จากฝั่งยุโรปสมมตินะครับ ก็ย้ายฐานการผลิตมาไว้ในภูมิภาคนี้เสียเลย เพื่อมันจะได้ง่าย ครับลดต้นทุนในการขนส่ง 2โอกาสจากยุทธศาสตร์จีนมุ่งลงใต้ยุทธศาสตร์อินเดียเชื่อมตะวันออก ไปดูนะครับยุทธศาสตร์จีนมุ่งลงใต้ครับ BRI ยุทธศาสตร์อินเดียนะครับเพื่อจะเชื่อมมาทางตะวันออกนั่นก็คือเป้าหมายก็อยู่ในกลุ่มอาเซียนนะครับ ก็เกี่ยวข้อง 3โอกาสจากการกีดกันทางการค้าเกี่ยวยังไงครับ จีนอเมริกากีดกันทางการค้าครับ จีนไม่ให้ สินค้าไม่ให้ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากอเมริกาเข้าประเทศ ผลิตภัณฑ์บางอย่างนะครับ ก็ไทยก็มีก็ถือว่าเป็นโอกาสให้ไทยสามารถที่จะเจาะตลาดเข้าไปสู่จีนได้ ตรงข้ามครับอเมริกากีดกันจีน ถ้าเรายังวางตัวเป็นกลางนะครับไม่เข้าฟากข้างฝาก ไม่เข้าข้างฝักใดฟากหนึ่ง เรายังผูกมิตรทั้งพี่จีนนะครับทั้งอเมริกา สินค้าของเราก็อาจจะเป็นสินค้าที่เข้าไปทดแทนสินค้าจากเมืองจีน ที่อเมริกากีดกันนั้นได้นะครับนี่ครับถือว่าเป็นโอกาสท่ามกลางการกีดกันทางการค้าของประเทศยักษ์ใหญ่ นั่นก็เป็นโอกาสของเรานะครับดังนั้นเราต้องรีบพัฒนาสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเราให้ทัดเทียมครับ 4การถูกกดดันจากมาตรการต่างๆอันนี้ได้รับผลกระทบแน่นอน วันนี้เราไม่ยอมเลือกข้าง เราจะอยู่ตรงกลางนะครับอยู่อเมริกาบอกว่าเอ้ย ไม่ยอมเลือกข้างก็มาบอกเราว่าเอ้ยเดี๋ยว คุณเนี่ยเข้าสู่ tier 2อีกแล้วนะเรื่องค้ามนุษย์เอาอีกแล้วนะครับมาหาเรื่องพี่ไทยอีกละ นี่คือมาตรการต่างๆเนี่ยก็จะมากดดันเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับวันนี้เอามาตรการเรื่องค้ามนุษย์มากดดันเราอีกแล้วนะครับทางพี่อเมริกา ข้อ5ครับทุกข้อเกี่ยวถูกต้องครับเนี่ยครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในท่ามกลางสงครามการค้าของประเทศยักษ์ใหญ่นะ จุดแข็งอาเซียนครับเนี่ยเรารวมกลุ่มกันอาเซียนเนี่ยทำให้เรามีจุดแข็งประชากรประมาณ350ล้านคนทั้งหมดนะครับเศรษฐกิจของเรายังขยายตัวได้อีก จุดแข็งคือข้อตกลงกำแพงภาษีนำเข้าในกลุ่มอาเซียนครับถูกต้องครับ เราจะลดกำแพง ข้อตกลงลดกำแพงภาษีนำเข้าในกลุ่มอาเซียนครับในกลุ่มอาเซียนของเรา เราจะไม่มีกำแพงภาษี สินค้านะ 2ข้อกีดกันด้านอื่นๆต้องหมดไปอันนี้ก็ถูกครับ ข้อกีดกัน การค้าด้านอื่นๆมาตรการที่ไม่ใช่ภาษี ต้องหมดไปครับ3มีการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตโดยเสรีถูกครับ4ประชาชนเดินทางโดยเสรีครับ5นะครับประเทศไทยได้เปรียบทางที่ตั้งเป็นประตูสู่อาเซียนและภูมิภาค จุดที่ตั้งของไทยที่สำคัญที่ได้เปรียบ ครับมาดูเนี่ยอย่างข้อตกลงเรื่องประชาชนเดินทางโดยเสรีเนี่ยถามว่าประเทศที่ได้ประโยชน์คือประเทศส่วนใหญ่ เป็นประเทศในอาเซียนเนี่ยคือประเทศที่อยู่บนบกครับประเทศอยู่ในทะเลนี่ก็จะไม่ได้เปรียบกับเขาละครับ อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนาะ นะครับ สิงคโปร์อย่างเงี้ยนะครับอยู่ในเกาะ ความเสรีในการเดินทางมันก็ไม่เหมือนประเทศบนบกบนฝั่งอย่างเรา ประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นประเทศที่ได้เปรียบติดทะเลแล้วก็เป็นประตูเข้าสู่อาเซียนในประเทศไทยเราเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาเครื่องบินเนี่ยบินนะครับ รัศมี บินออกจากกรุงเทพไป เอาสัก1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยครับชั่วโมงการบินชั่วโมงครึ่ง มันจะครอบคลุมประเทศในแถบอินโดจีนทั้งหมดเลยนะ ครับอินโดจีนทั้งหมดเลย1 ชั่วโมงครึ่งนะครับในรัศมีกรุงเทพมหานครเนี่ย ถ้าหากว่าระยะ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงบินเนี่ยนะครับครอบคลุมถึงนู่นเลยครับอินเดียแล้วก็จีนบางส่วน นะครับจากกรุงเทพคิดดูอินเดียกับจีนบางส่วนประชากรก็มหาศาลแล้วนะครับ อินเดียเท่าไหร่ครับ ประมาณ 1,300จีนก็ประมาณ 1,400 ประชากรเกือบครึ่งโลกครับ เกือบครึ่งโลก อยู่ในรัศมีวงบินของกรุงเทพเราแค่เพียง3 ชั่วโมงบินเท่านั้นเอง นี่ครับถึงว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ หากขยายระยะบินไป5 ชั่วโมงบินแล้วครับครอบคลุมญี่ปุ่นด้วยครับ บางส่วนจีนอินเดียครอบคลุมทั้งหมดเลย นั่นก็คือเกือบครึ่งโลกแล้วครับ ห่างจากกรุงเทพไม่เกิน5 ชั่วโมงบิน นี่ไงครับถึงว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เป็น จุดที่ตั้งครับเป็นประตูสู่อาเซียนและเป็นประตูสู่ภูมิภาค ก็ด้วยเหตุผลตรงนี้นะครับส่วนหนึ่ง ข้อ41ครับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในอาเซียนคือประเทศอินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียมี GDP ใหญ่ที่สุดนะครับอินโดนีเซียมีประชากร258ล้านคนครับ ข้อ42ประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดล่ะ ถ้าเป็นรายได้ต่อหัวนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์ครับ มาดูนะครับ ประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดคือสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์มีรายได้ต่อหัวเนี่ย ประมาณ 52,000 เหรียญสหรัฐ รองลงไปคือบรูไนครับประมาณ 32,000 เหรียญครับ รองอันดับ3ก็คือมาเลเซียครับประมาณ 11,000 เหรียญพี่ไทยก็อยู่ในอันดับ ที่4ของอาเซียนนะครับมีประมาณ 5,700 เหรียญนะครับในปี 2561 นะครับ และกลุ่มประเทศ ที่ยังมีรายได้ต่อหัวต่ำกว่าเส้นยากจนก็คือประเทศเวียดนามครับลาวครับพม่ากัมพูชาครับหรือเขาเรียกว่ากลุ่มประเทศ CLMV นั่นเองนะครับ นั่นก็คือกลุ่มประเทศเหล่านี้ ก็จะเป็นกลุ่มประเทศในเป้าหมาย ที่นักลงทุนนะครับอยากจะไปลงทุนเพราะว่ายังมี ความสามารถในการเติบโตได้อีกเยอะ ข้อสุดท้ายครับการเพิ่มกำลังการใช้จ่ายภาคครัวเรือนที่สำคัญได้แก่ข้อใดไม่ถูก ถ้าเราต้องการที่จะให้เศรษฐกิจดีครัวเรือนต้องมี อำนาจการใช้จ่ายเขาถามว่าข้อใด เป็นการเพิ่มกำลังการใช้จ่ายภาคครัวเรือนที่สำคัญ อันไหนมันไม่ถูกครับ 1การลดอัตราภาษีถูกครับ ต้องลดภาษีลงประชาชนจะได้มีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น 2การคงอัตราเงินเฟ้อให้ต่ำๆก็ถูกครับอย่าให้มันเฟ้อมาก ต้องให้มันเฟ้อพอดีพอดี ลดอัตราการว่างงานครับนี่ครับ ประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่อเมริกายุโรปอัตราการว่างงานของเขา100 คนมีไปถึง5 คนครับ ทำให้เศรษฐกิจเขาเจริญเติบโต อย่างถึงที่สุดแล้ว แต่ในกลุ่มประเทศที่ อยู่ระหว่างการพัฒนาเนี่ย อัตราการว่างงานจะสูงครับ การที่จะทำให้ครัวเรือนมีกำลังการใช้จ่ายมากขึ้นทำให้ GDP เติบโต ได้มากขึ้น มันก็ต้องทำให้ทุกคนมีงานทำ นั่นคือต้องลดอัตราการว่างงานให้ได้นะครับนี่ก็ถูก 4 เพิ่มค่าแรงให้สอดคล้องกับผลิตภาพการผลิตที่สูงขึ้น ถูกครับผลิตภาพการผลิตที่สูงขึ้น นั่นก็คือ ในกลุ่มประเทศของ อย่างอเมริกายุโรปเนี่ย เขาเป็นประเทศพัฒนา เขามีผลิตภาพการผลิตที่สูงขึ้นครับ เพราะว่า คนของเขามีงานทำกันเกือบทุกคนแล้ว การจะพัฒนาให้ประเทศมี เศรษฐกิจที่เจริญเติบโตเนี่ยมันก็ต้องพัฒนาที่ ผลิตภาพการผลิตคำว่าผลิตภาพการผลิตมันก็ประกอบไปด้วยทางด้านนวัตกรรมครับเพิ่มนวัตกรรมเข้าไป เพิ่ม เทคโนโลยีที่ ทำให้ สินค้าที่ออกมาเนี่ย มีมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นครับ ยกตัวอย่างอย่างรองเท้าแบรนด์ดังๆจากอเมริกาเนี่ย คู่หนึ่งนะครับ หลายพันบาท บางคู่เป็นหมื่น นะครับเพราะเขามีนวัตกรรมใหม่ๆใส่เข้าไป เทียบกับรองเท้าบ้านเรานะครับ คู่ละ 200-300 เอง เนี่ยครับเป็นลักษณะของการจ้างงานการเพิ่มนวัตกรรมการเพิ่ม skill เพิ่มทักษะต่างๆให้กับ กำลังคนรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆในการผลิต ของเราผลิตโดยใช้ เทคโนโลยีเดิมๆเขามีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆครับวัสดุใหม่ๆ ครับ รวมถึงมีการสร้างกระแสเพิ่มมูลค่าเข้าไปในสินค้าของเขา มีการนำเอานักกีฬานะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์สินค้าของเขามีมูลค่าสูงเพิ่มการผลิตครับเพิ่ม มูลค่าแล้วก็เพิ่ม การเติบโตทางเศรษฐกิจให้เขาในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วครับข้อ 5 ก็ถูกต้องครับนี่ก็ยกตัวอย่างมาเป็นเรื่องของ ความรู้เบื้องต้นในด้านของเศรษฐกิจสำหรับ Top1 Channel ก็วันนี้สวัสดีครับ